ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ありがとう、ありがとうございますが、セクション。わきすかところまなしてたな。
อยู่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ จังหวัดอยุธยา
ありがとう、ことかた。かとかた。
ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับต่างประเทศ กินไหม
ใช่กินราเมง
กินไหม
ราเมงแต่เป็นราเมงกะเพราหมู
กินเหรอ
จริงๆคุณดูดิ
จริงเหรอ
ราเมงกะเพราหมู
เฮ้ยเอาไหมสักจาน
เอาเดี๋ยวเข้าไปดู
ตรงไหนเราต้องเข้าตรงไหนคะ
ถ้ามีสักการก็ได้
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ
ชมแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณมีเชื้อสายญี่ปุ่นปะคะ
ありがとうございます
ทองหยิบทองหยอดมาจากญี่ปุ่นนะคะ
มาจากโปรตุเกสค่ะ
แต่ว่ามีเหมือนกันเหรอ
ใช่คือถ้าคุณไป search ประวัติขนมโปรตุเกสอะคุณจะเจอขนมลักษณะคล้ายทองหยิบทองหยอดบ้านเราเลยเพราะมันมาจากโปรตุเกสแต่ท้าวทองกีบม้าเป็นคนเอาเข้ามาแต่ทีนี้เนี่ยความ unique ของเราก็คือพอเข้ามาแล้วอะ เราเอามาทำได้ปานีตกว่าคือถ้าอย่างของโปรตุเกสเนี้ยเขาก็จะกองกองกองฝอยทองก็จะกอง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 เลยแต่ของเราอย่างเงี้ยต้องเอามาทำเป็นแพ เป็นคำคำเพราะว่าเราทำในราชวังไง คือต้องทำให้มันมีปานีตจีบก็ต้องจีบดอกให้เป็นแบบว่า เออจีบนะเป็นดอกไม้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คำของทองหยอดก็ต้องคำเล็กๆเท่ากันเป็นหยดน้ำอย่างเงี้ยความประณีตจะต่างกันวัตถุดิบอาจจะต่างกันบ้างเพราะว่าคนละประเทศแต่ต้นกำเนิดมาจากโปรตุเกส
โอ้โห
อาริกาโต
<chuckles> ค่ะตอนนี้นะคะออกมาจากจุดที่2นะคะที่เป็นนิทรรศการ
ใช่ครับ
ยามาดะนะคะนางงามา <chuckles>
แล้วก็เท้าทองกีบม้า
นางงามาสะนะคะก็ข้างในนะคะจะมีประวัติเกี่ยวกับแบบว่าหมู่บ้านญี่ปุ่น
ความสัมพันธ์ว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ย มีการเชื่อมโยงกันยังไงอะไรเงี้ยซึ่งสองคนเนี้ยคล้ายๆอารมณ์ประมาณแบบเป็นทูต ก็ว่าได้ที่แบบเชื่อมให้ไทยกับญี่ปุ่น โดยนายอามาดะนี่ก็เชื่อมระหว่าง การค้าขายการเป็นหัวหน้าชุมชน กับส่วนท้าวทองกีบม้าก็เชื่อมในเรื่องของขนมหวาน
อืมประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากคุณสวยมากเลย หลังจากที่เรากินราเมงไก่ที่ให้หมู
<laughs> ก็คือคุณโอ๊ตไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะสำหรับราเมง
ไม่ประทับใจ ไม่ได้อยากจะไปผัดเองเลยครับ
ของที่นี่เนาะ
แต่ว่า เรายังโชคดีที่ว่าเราจะได้กิน ริม แม่น้ำ ที่ไหลลื่นอันนี้คือแม่น้ำ
<laughs> เจ้าพระยาปะ
ถ้าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำออนเซ็นของญี่ปุ่น
อะไรอะ
จะมีเป็นผัก
<laughs> มั่วไปหมด
พืชชนิดหนึ่งที่ขึ้นมานะครับเป็น signature เลยของเขาคือผักตบชวากะ นะครับ
<laughs>
นี่ครับที่ <chuckles>
เดี๋ยวซูม
นี่ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะครับ
เอาซูมไม่ได้วะ
ผักตบชวากะนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเดินอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปจากตรงนี้แล้วนะครับก่อนที่ ราเมงจะย่อยนะครับ <chuckles>
ตรงนี้นะคะเรากำลังจะเข้ามาในสวนของเขาเรียกว่าเป็นสวนญี่ปุ่นนะคะ สถานที่ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด2อาคารนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสวนญี่ปุ่นนะ
จริงๆจริงๆว่าเขาทำดีมากนะคือเป็นนิทรรศการที่จริงๆก็
เฮ้ยเขามีความใส่ใจนะ
ใช่ๆๆ
คือตอนนิทรรศการอะคือไฟก็จะแบบว่า
ใช่
ตามแบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆแต่จริงๆก็สรุปหมดเลยแหละว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นคืออะไรบางคนงงว่าคืออะไรตอนแรกที่คุณบอกว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นโอ๊ตนึกถึงว่า เป็นที่ที่ขายของญี่ปุ่นมือสองด้วย
อาๆใช่ๆๆๆ
เออจริงๆอารมณ์แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาแล้วจริงๆตรงเนี้ยมันคือสถานที่ที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นจริงๆแล้วก็เขาก็เอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ความรู้เนาะว่าความเป็นมาเชื่อมโยงกันยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยก่อนพระนารายณ์สมัยพระเจ้าปราสาททองอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือท่านยามาดะนางามาสะนะครับหรือว่าออกญาเสนาภิมุข
คนนี้หล่อมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณหล่อมากเลยอะ
เป็นสิ่งที่คุณตกหลุมรักโอ๊ตมาจนถึงทุกวันนี้
<laughs> เดินเถอะเดินเถอะ
เอาถ่ายคุณบ้างไหนคุณไปบ้าง
<chuckles> ตอนนี้นะคะเราซื้ออาหารปลามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่สามารถจริงๆคุณเพราะว่าตอนแรกเราอาจจะไปให้อาหารปลาที่วัดพนัญเชิงใช่ไหมแต่ว่าทุกคน ดูรถดิครับ ดูรถที่จะเข้าวัด โอ้โห
คือรถที่จะเข้าวัดแบบ
ไม่สามารถไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องอยู่ตรงนี้อีกประมาณ
ยาวเหยียดมาก
ชั่วโมงหนึ่งอดว่าได้อาหารปลามาแล้วด้วยนะ
ดูดูดู
ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็คือ เดี๋ยวต้องไป
ไปหาที่อื่น
หาที่อื่นหรือถ้าไม่อย่างนั้น
ที่จะปล่อยปลา
โอ๊ตกับฟ้าจะกินอันนี้กันเองให้หมด
คุณกินคนเดียวนะ อันนี้นะคะคือ
โอ้โหดูดิ
รถที่แบบ โอ้โห
น่าจะเป็นรถที่จะเข้าวัดพนัญเชิงอะครับ
อย่างยาวเลย หลังจากนั้นนะคะก็ได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านเรือนไทยสวนน้ำจังหวัดอ่างทองนะคะ ประทับใจมากแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ไปบ้านยายนะคะที่ลพบุรีเนื่องจากจะมีงานทำบุญ ที่นี่นะคะอยู่กันที่ลพบุรีอินนะคะ ก็จะเป็นอยู่แบบ ทางนี้นะคะ ที่จะเป็นห้องๆไป เก๋ๆมากเลยอะเหมือนแบบทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เช้านี้นะคะเขาก็จะจัดไลน์บุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารเช้าให้เราที่ริมสระน้ำนะคะ เริ่มทานตั้งแต่6โมงเลย เป็นร้านเป็นห้องอาหารวาสนานะคะ เจ๊ เป็นไงคะ
ที่คุ้ม
<laughs>
ก็โซนนี้เขาซ่อมหรือเพิ่มขึ้นมา
เป็นไรอะตั้งหน้าทำไมอะ <laughs>